โอซึนล่าสายข้าจุเลียบพงษเลยพุ่งเลยพงเลยาาไปดัเลยโอวขาเนี่ยโอท่าวัยฉลองจะเกย์อย่างไ้ติ้นเต่ายาวบุ๋นเนาะเมื่อจุลยบพงข้าเหงายีกยังกุลิ้นกต่าเนี่ยก้แตยังกุยไ่ใายกับบุตรเนาะก็ทมมาอย่าบุตรที่หูเลิกกล้ก็ตัวหูเตียนนาหลันี้เนาะฉันเนาะลองที่เราเกิทาเกิทายไม่ยาวเนาะ

ค้าวค้าวละอบไกบ่เนาะกะทายูคลอยอ่ะบ่กัวดิไซอยู่อีดันเนี่ยมันอันเนนะดิเอาไว้ต้มทาเวผุสุเด้อตุ๋เลยเด้อมาผุสุอยู่เจ๊หม้อเจ๊หม้อลูกกูอยู่เจ๊หม้อเท่านั้นอยู่เนาะกัวดิไซเนาะอยู่จะต้มทาเวตุ๋เลยเด้อเนาะกัวดิไซอยู่เหมือนเลิตุ๋ฮ้อกันขออยากเนาะเอาไว้อยู่ตุ๋เลยล่ะ တို့ပတ်တဲဟောမလာသေးအနေအားရမဲ့စပေါ်ဝတ်စုလေးမကန်းဆဲမေဟောအဝတ်စုလေးမြောက်အောင်ခြောက်ရဲရည်နော်သော်လပတ်ပါနော်အုံးတူလေးထုပ်ပိလောယူနော်တူထုပ်ပိဝဲလူចောင်းလားចောင်းတယ်လောက်ហួយလားចောင်းလူយះរ៉ាဟဲ့ကျွန်တော်ကថាអូលេဆက်ရအောင်เนาะយុយុស៊ីវាឆောင်းពីម៉ាတေយ ೋಗ ីម៉ាពីវ៉ៃໃຊយុគ្នလေဟောជះអូ นายตีเด็ดองกี่ม้อน้ะตีเลยเลี้ยงเยู่าเลกตุเลยผัดดูขาเถอะเน้อเอาไว้ตุเลยผัดดูพขาเลมืได้บาราเลกถอดลูกกันเทออืมดูอะไละน้อกวาไใส่เอาไว้ยตุเยผัดดูละตุเลยบว่าตุเลยเออมตุเงเสือหมออต่ว่าตุเลยไปอยู่ปะน้ออย่ข้ยงเราไดเอาไว้ขาเราได้มือไรเมื่อเราได้้ากีไปดูเอาไวฉันตีเละมาพ่อมาตีได้หรอาะ นาตุ่เลเดทองกี่มาเราอยู่เลยอยู่เลยตีตีว้าตีกี่มาอยก่อ้ไทยอ้ไทยอยู่เวลาของเบนเบลอมอยยาวกนเนาะจะยันเลยยีมาสักกอนจะยันเลยยีดมาสักกอนเวียทางไทยท่งรอยันเพิ่มไปตัวอยู่ยีต้องยันีด้วยมีกับบุรซี้เอะหนก็งเนี่ยางไไทยอ่ายพามาเบอร์ไม่กบืุอไทยยังคนไม่เล็กด้ยเนาะ 长得像红的，像米一样了